นะครับ
ขออีกทีครับเอามาเลย
เราจะ ก่อนที่เราจะควงดาบให้ได้ดีเร็วและปลอดภัยสามารถเอาตัวรอดต่อสู้ได้จริงๆนั้น จะขอแนะนำพื้นฐานเลยนะครับว่าเราจะเล่นยังไงเพื่อจะให้ได้ไปถึงจุดนั้นก่อนนะครับเรามาฝึกด้วยกันพร้อมกันเลยครับลักษณะของการฝึก
ครับ
ดูนะครับ จะเป็นในลักษณะของการควง เป็นลักษณะ คล้ายเลข8แนวนอน นะครับ หรือดูนะครับ เราไปทีละแขนก่อนนะครับ ช้า ตัว ตะแคงบิดลงน้ำหนักอยู่ที่ปลายนะครับ ลง ไหล่ไปด้วยครับ ไหล่เห็นไหมครับตัวเราจะบิดไปด้วยนะครับ นี่คือแนวเลข8แนว
ไม่มีกี่แนวครับอาจารย์ทั้งหมด
นอน คร่าวๆส่วนใหญ่ที่เขาใช้เป็นมาตรฐานทั่วไปทุกที่นะครับก็จะใช้ที่เห็นกันก็จะมีอยู่3แบบ
ครับ
จะมีแบบแนวนอน
นี่เลขแปดครับ
เลข8แนวนอน เลข8แนวตั้งนะครับ
อืมฮะ
เลข8แนวตั้งแล้วก็เลข8ที่เป็นทรงเฉียงๆหรือตะแคง
อ๋อ
ครับ นี่แนวนอน นี่แนวนอนเลข8แนวนอน อันนี้เลข8แนวตั้ง วาดเป็นเลข8 number 8 วาดเป็นเลข8ปึ๊บ ช้าที่แขนขึ้นไป ที่แขนขึ้นไป ที่แขน ขึ้นไป มาตรงนี้แนว ตั้งทีนี้ก็จะเป็นเลข8ตะแคง นะครับมันจะเป็นในลักษณะปรับไฟ นี่ฟันยาวได้ อันนี้ฟันสั้นได้ อันนี้จะยากหน่อยตัวที่3นี่จะยากหน่อยครับ พอเราได้แขนข้างนี้แล้วเราก็มาฝึก ข้างนี้นะครับ
โอ้นี่ยิ่งยากใหญ่เลยซ้าย
ค่อยๆฝึกนะครับค่อยๆฝึก อย่างนี้ นะครับ
อ๋อคือซ้ายฝาก็ฝึกเหมือนกันใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ให้เหมือนกันให้ค่อยๆ
อ๋อแล้วพอคือถ้าเราเอามาผสมกันแล้วจะมันจะออกมาเป็นประมาณไหนครับอาจารย์
มา พอเราได้ทั้ง3แบบทั้ง2ข้างแล้วใช่ไหมครับ
ครับ
ทีนี้เราก็จะค่อยๆมาฝึกให้การสลับ ครับมันจะเป็น อันนี้เป็นเลข8นี่ก็จะเป็นขึ้น สลับอันบนอันนึงขึ้นอันนึงขึ้นอันนึงลง
เอาเป็นเลขแปดขึ้นกับลง อืม
ไขว้
นี่ถนัดข้างเดียวเล่นไม่ได้เลย ดาบคู่
<laughs> อันนี้เราฝึกแยกประสาทหน่อยครับยากหน่อย
อ๋อ
อันนี้ก็จะเป็นเห็นไหมครับ มันจะเป็น พอเราบางช่วงเราคล่องก็จะเป็นลูก
อันนี้เป็นเลขแปดแนวนอนหรือเปล่าครับ
บางช่วงทางเหนือชอบใช้กันนะครับจะเป็นในลักษณะของการ ไขว้แขนเข้าไปหาอย่างนี้ หรือดาบทางบางที่ก็จะใช้กันลักษณะอย่างนี้นะครับมันจะเป็นลักษณะของการไขว้แขน
อ๋อ โว้
ครับผมแต่ของเรานี่เราแค่หมุนเวียน เห็นไหมครับหมุนเวียนเพราะไอ้ตัวนี้ พอเราได้ตรงนี้แล้วเราก็จะมาสลับนะครับมานี่ มานี่ก็จะเป็น เราเล่นคล่องก็จะเป็น
อื
สลับอันนี้แยกประสาทนี้แนวตั้ง
ม
อันนี้แนวนอน ก็จะเป็น
อ๋อมีตั้งกับนอน ผสมกัน
แยกประสาทเห็นไหมครับ
ครับ
ผมแยกประสาท พอเราเล่นคล่องนี้ดูนะครับมันจะเป็นในลักษณะของเอาแนวนี้ก่อนนะครับ
ครับ
นั่งลง แล้วก็ขึ้นมา นั่งลงอันนี้ก็สลับขา นั่งลง แล้วก็ค่อยๆขึ้นมา นี่พอเราจะกลับหลัง เราได้นี่เราหมุนออกไปข้าง ปึ๊บ ครับ นั่งลง แล้วก็ขึ้นมา ขวางขวางออกไป นั่งลง แล้วก็ขึ้นมา นี่ขวางออกไป นะ นั่งลง ขึ้น นี่ครับ จังหวะนี้เราสามารถที่จะเข้าต่อสู้จริงได้ ปัง ปั๊บ ปูมเข้าไปหา ขวางอันนี้คือจะเป็นแนวป้องกันอีกแนวหนึ่งเดี๋ยวค่อยรู้ในบทเรียนต่อไปนะครับ
ได้ครับได้
ขวางแล้วขวาง ขึ้นไปหานะครับ ขอบคุณมากครับ
โอเคครับขอบคุณครับ